สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วัดโพบ้านโนนทัน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งวัดนี้โอ้เข้ามาแล้วนะครับ จะรู้สึกว่าร่มรื่นมากนะครับ เป็นวัดที่อยู่ ในใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ถ้าใครเคยมาขอนแก่นนะครับ ที่ตั้งก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของริมบึงแก่นนครนะครับ
ร่มรื่นดี
อยู่ในใจกลางเมืองเลยนะครับ
วัดโพ
ก็หาได้ไม่ยากนะครับ
รูปปั้นพญานาค
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ ที่วัดนี้นะครับก็จะเป็น ที่เรียน เกี่ยวกับฤาษีดัดตน ตำรับของวัดโพเหมือนที่กรุงเทพเลยนะครับ อีกอาคารหนึ่งนะครับที่อยากจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ เรียกว่า ศาลาโพธิสารเจ็ดสิบสองหรืออาคารโพธิสารคุณนะครับ ตัวอาคารเนี่ยถูกออกแบบ ให้ มีลักษณะเหมือนถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โดยรอบๆตัวอาคารนะครับ ก็จะมีภาพวาดและปูนปั้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนจากคนรุ่นก่อนไปยังคนรุ่นใหม่ ก็จะมีทั้งสุภาษิตคำสอนต่างๆ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
พญานาคราชตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคราชตระกูลฉัพพยาปุตตะ
อันนี้เป็นรูปปั้นพระศรีวลีนะครับ เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพุทธศาสนานะครับ
นึกว่ารูปลบ มีลบจริงแล้วก็มี
ก็จะมีรูปปูนปั้น สิงสาราสัตว์ต่างๆใน ป่านะครับ
เบิ่งสินอนทองคำก็บ่ลืมค้อนไม้เด้มันมีพยาน
อ๋อก็เป็นศาลาธรรมดาแต่เขาสร้างแบบนี้นะ
อ่า
ไปพอแล้ว
เอาแล้วเหรอเดินมาดิ ไปก่อน เดินมาได้แต่ตรงนี้มันมันเป็นพวก ที่ไม่ใช่ค่ะใช่
มีไดโนเสาร์ด้วย ฮะไดโนเสาร์ก็มี หมดยัง
ที่ท่านผู้ชมเห็นตามภาพ ปั้นต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสุภาษิตคำสอนทางอีสานที่เรียกว่าผญานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แม่นปากอยากแม่นทองเที่ยวขี่แม่นขา ไม่คำกล้วยกล้วยคำไม้ จะอะไรคำไหนจะเป็นอะไรคำไหน
อืม
โอ้
ผญาตัวนี้ กินแม่นปากอยากแม่นท้อง เที่ยวขี่แม่นขา เป็นผญา
มัน ชีวิตคนมันยุ่งยากกับกับร่างกายนะ
อืม
คิดว่านะ
อ่า
เสือก็ว่าเสือดี
ผญาอีกอันหนึ่งครับเสือกับเออ
หมีก็ว่าหมีหานฟาดกับฟาด
เสือกับว่าเสือดีหมีกับว่าหมีหานฟ้านกับว่าฟ้านกา
ฟาดกะว่า ฟันกะว่านฟันกล้ามากะว่ามาแลนหันมันแบบนี้แต่
มากับว่ามาแลนหัน มีแต่ว่าเจ้าของดี
อืม
อืมเป็นผญาครับอันนี้
เขาต้นไม้เขาเห็ดเป็นไม้เล็กขึ้นไป นี่เฮ็ดให้สุดสุดให้ถึง
ดังแม่นขอยิ้มท้องแม่นควาย อันนี้กับผญา เฮ็ดให้สุดขุดให้ถึง มีผญามีคำคม
ตาบอดจึงตาบอดตาดีจึงตาบอดตาดีจึงตาดี
ตาบอดจูงตาบอด ตาดีจูงตาบอด อันนี้ ตาดีจูงตาดี
เอา หาบจ้างค้อนหยัง หาบจ้างจ้างเมียว
อ๋อมันบ่เกินกันเด้ อันนี้ก็ผญาก็คือหาบช้างซ่าแมว
นั่นบังมาต้นใบใบไม่เลย
อ่า หาบช้างซ่าแมว <laughs> มันก็บ่กึ่งกันแหล้วเนาะ
นี่มาถ่ายมุมแบบมุมแบบไปเนี่ยมันจะเห็น เสาไหม
อ๋อสวยงามเลย ศิลปะ
ไม่ได้เลยค่ะ เจ้าหาที่
เอาไปอ่านดูดินี่
ท้องสองเส้นตามใจสีเขียวไต ทางทางทางสองเส้นตามใจสีเขียวไต
ผญาอีกแล้วครับ
ทางเส้นเทิงเส้นไตตามใจเจ้าใจสิเที่ยวทางดีทางเร็ว
อืม
เนาะ
นะ
ทางไหน
แล้วแต่เราจะเลือก <laughs>
ดูถังน้ำเพิ่นเอาน้ำมาด้วย
เฮือคาแก้งเกวียนยังสิได้แก่ บัดว่ามาฮอดน้ำเฮือสิได้แก่เกวียน อืม
พึ่งพาใส่กันเหรอ
อืม ได้พึ่งพาอาศัยกัน
แมวน้ำสาง แมวสางเถิดแทนสุด ห้อง
อันนี้กับผญาอีกคือกันครับ
มันมัน
ผญาอันนี้มีความหมายว่า หนูเต็มบ้าน
เต็มบ้าน
จังเห็น
คุณแมวลูกแขนแอล
คุณแมว ลูกแผ่นแอวจังเห็นคุณพ่อแม่ นั่นล่ะ มีลูกเจ้าของจะเห็นคุณพ่อแม่เอาไง อันนี้กับผญาอีกครับ เอาอ่านดูนี่
ขุดเหือไว้
ประสงค์พ่ายห่วมฟัง
ฟังฟัง
เก็บข้างไว้ประสงค์ย่อมเครื่องไหม ผญา
ฟังพยางผู้ชายแต่พยางไม่ได้ลูกข้างใน
ทายทายทาย
ข้างในจะมีพยาง
ขั้นสิเที่ยวทางเวิง
ให้หาโฮมมาบังหัว
ให้หาห่มมาบังหัว
ท่านสิเที่ยวทางไกล
ขั้นสิเที่ยวทางไกล ไทธงให้เตรียมพร้อม
ไทยไทยถง
ไทถงให้เตรียมพร้อมอ๋อเตรียมถงเตรียม ไปทางไกลให้เตรียมถุงเตรียมหยังไป
ทางเวิร์ที่ทางไป ทางนี้โคตรโค้ง
ทางไกล หัวล้านชนกัน
ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นภาพวาดปูนปั้นสวยๆพร้อมทั้งสุภาษิตคำสอน หรือถ้าภาคอีสานภาคอีสานก็เรียกว่าผญานะครับ เป็นคำสอนต่างๆที่ รุ่น ปู่ย่าตายายเราสอนไว้นะครับ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ